อยู่กันในเกม Free Fire กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะเป็น skin ปืนฟาร์มัสนะลูน่าไลท์อ่ะผมไปสุ่มมาได้ถาวรนะฮะไปสุ่มแบบฟรีมาได้โอ้โหโคตรดีใจอ่ะผมแบบสุ่มได้ปุ๊บผมมาอัดคลิปทำรีวิวเลยละกันนะก็ในคลิปนี้ฮะก็มาเล่นในโหมด สี่ วี สี่ แต่มันไม่ใช่ rank นะเป็นโหมดธรรมดานะฮะเพราะว่าผมจะได้แบบรีวิวแบบง่ายๆไงเพราะถ้าเกิดไปเล่น rank นี่คือมันจะเจอกับคนตึงๆนะฮะก็เลยแบบมาเล่นธรรมดาแล้วกันปิดเสียงไป เอ้าโดนแล้วมาถึงก็โดนแล้วใครโดนวะเนี่ย คลิปนี้คือมาอัดคลิปตอนเย็นเลยถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษกันด้วยกันยังไม่ชุบละเพื่อน นี่ไงมันจะล่อซื้อมันจะล่อซื้อ ยิงไปไอ้ไม่ใส่เสื้อนะฮะ คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะไม่ใส่เสื้อตายไปเพื่อน โอเคมา มันต้องมีคนมาอีกอะผมได้ยินเสียงใครวิ่งมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเพื่อนเรา sorry เราจะไม่ทุบนายนะเพื่อนมันมีคนมาอีกอะเสียงมันวิ่งมาเนี่ย ผมแบบเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเลยผมไม่ชุบหรอกนะฮะ อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวนั่นไงมีคนมาด้วย สองคนเลยสองคนสองคนสองคนเอ้ยหนึ่งตัวเพื่อนเราวะ หลบก่อนละกันเฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนมันอ้อมมาป่ะน่ะ เฮ้ยยิงเข้าหัวไปรัวๆเลยฮะมันอ้อมมาหนึ่งคนอ้อมมาหนึ่งคนนี่ไงนะเรียบร้อยสิเพื่อนนะฮะอย่าเข้ามาหาพี่ไอ้น้อง <laughs> โอเคฮะโอ้โหเก็บของไม่ทันน่ะ มาฮะ เราเป็นสายเติมนี่หว่า <laughs> เราเป็นสายเติมเฮ้ยอันนี้คือฟรีนะสุ่มได้ฟรีผมไม่ได้เติมเลยเนี่ย ผมสุ่มเนี่ยฮะปืนนี้เลย skin นี้เลยฮะก็เป็นฟาร์มา skin ลูน่าไลท์นะเป็น skin แบบอนิเมะอ่ะนะ <laughs> โคตรสวยได้มาถาวรนะฮะแล้วก็มันจะเพิ่ม damage สองกับระยะหนึ่งหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะ ก็แบบ <laughs> ได้ปุ๊บมาแบบมาเล่นเลยอ่ะ โอเคฮะรอกันรอกันไป let's go ไปกันเลยเพื่อน เราจะมาดูประสิทธิภาพของ skin ปืนกันนะฮะว่ามันจะดีขนาดไหนนะฮะเกมนี้นะฮะบอกเลยว่า skin ปืนนี่แบบมีส่วนสำคัญไปอย่างมากเลยฮะสำหรับเกม Free Fire นะฮะประมาณนี้เลยโอ้โหแรงมาก <laughs> โคตรจะแรงอ่ะอือหือมันโกงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ reloading ก่อนใครมาสวนมาแต่ก่อนแต่ก่อนสวนสวนนะสวนสวนนะเพื่อนเออหลบไปได้นะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮึบ เอิมยิงไปดิเออกดยิงไม่ติดเดี๋ยวก่อนนะมันยิงไม่ติดนะ ไม่ ไปเลยเพื่อนเพื่อนเราบุกไปแล้วหนึ่งคนโคตรซ่าเพื่อนเราโคตรซ่า ซ่ามากเพื่อน ไปไปไปเอาโดนยิงโดนยิงร่วงเลยเพื่อนเราโอ้โหกี่ตัวนะตรงนั้นน่ะ นี่ฮะมันโกงแบบนี้เลยนี่ฮะดาวไปแล้ว จัดการเลยเพื่อนมันดาวไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเองละกันปะใครกดไลค์เนี่ยยิงซ้ำก่อนอย่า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 ชุบอย่าชุบกัน เฮ้ยหวัดดีไอ้มาใส่เสื้อ อืมนี่ฮะความโกงของ skin ปืนนะฮะ <laughs> ของเกมนี้จัดว่าดีจัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียวนะฮะเรียบร้อยนะสองต่อศูนย์แต้มแล้ว อันนี้คือแบบธรรมดาคือมันจะง่ายๆนะฮะมันจะแบบเล่นง่ายหน่อย ถ้าเกิด rank นี่แบบโอ้โหแม่งเครียดมากเครียดหนักมาก นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมจะรีวิวรีวิวอะไรเนี่ยผมจะ เล่นแบบโหมดธรรมดาละกันนะฮะลิ้นชอบพันกันนะแต่แหละ ใครมันนั่งย่อนะฮะเพื่อน นั่งย่อใส่แล้วเหรอ โอเคฮะ รอก่อนรอก่อน ไป let's go ใน map นี้หรอหอดูดาวนะมันง่ายมากแบบนี้เล่น เล่นจนชินนะโหมดเนี้ยฮะ เล่นแบบจนจงรู้จนรู้ว่า มันจะมาตรงไหนลิ้นเป็นอะไรเนี่ยชอบพันพูดผิดพูดถูกนะ เอ้าหวัดดีโอ้โหจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋เธอจ้าเอ๋เธอนี่ไงล่ะอย่ามาวัดกับพี่เหรอน้อง <laughs> skin พี่มันแรงนะ เอาใคร down นะเพื่อนไปชุบมาดิ แต่ก็ต้องซ้ำให้คนนี้ก่อน ต้องซ้ำก่อนเดี๋ยวมันมาชุบ นี่ซ้ำไปฮะเก็บเก็บของมันมาแล้วกัน ฮึบหลบก่อน มันมีคนยิงผมอะด้านหลังอะ ตรงไหนเนี่ย หืมตรงนู้นเหรอตรงตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนชุบมาละ ตีเราเต็มอะเต็มอะ <laughs> เป็นไงอะ ตีเราโหดแต่เพื่อน บุกมาเลยเราตั้งรับดีกว่าเราจะไม่บุกฮะบุกไปตายโง่ๆตั้งรับดีกว่า ถ้าเกิดเป็นโหมดนี่คือผมได้อยู่ถ้าเกิดเป็นโหมดเอาชีวิตรอดที่แบบ <laughs> โอ้โหผมโดนยิงแต่กระจายเลยนะ โอ้ดาวหนึ่งตัวแล้วจัดการเลยเพื่อนนั่นแหละสวยเรียบร้อยไปดินะฮะอ่า skin ปืนมันโหด <laughs> skin ปืนมันแรงมาก สามต่อศูนย์นะรอบตัดสินแล้วเป็นหอนาฬิกานะฮะแบบนี้คือก็ได้อยู่แล้วว่า <laughs> มันไม่มี scope คูณสี่ขายแล้วถ้าเกิดมีจะดีมากเลยเนี่ย โอ้ถ้าเกิดฟาร์มมัส skin นี้บวก scope คูณสี่นะบอกเลยว่า the best นะ the best มาก แต่ว่ามันแค่คูณสองอ่ะอยากให้มีคูณสี่บ้างในโหมดเนี้ย นะฮะมันจะได้แบบมันๆไงยิงมันๆไง โอเคผมรอแล้วเนี่ยผมใจร้อนมากเลยตอนนี้เนี่ยอยากอยากบวกเต็มที่ได้ skin มาต้องจัดซะหน่อยฮะต้องจัดหนักจัดเต็มคลิปนี้ ผมจะรอฮะมันต้องมีคนโผล่หัวมาอย่างแน่นอนหรือเปล่ามาปะ เฮ้ยผมเห็นหัวใครตรงหน้าต่าง <laughs> ตรงหน้าต่างสีฟ้า แวบๆมันไม่มาว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนเราบุกไปแล้วอ่ะเฮ้ยเพื่อนเราอยู่ใต้ฐานนี่ว่ะบุกปะเพื่อนบุกเปล่านายยิงใคร ไม่กล้าออกไปว่ะมันล็อกปะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะยิงยิงยิงมาก่อนละกันนี่ไงยิงยิงเปิดยิงเปิดอีกคนนึงอีกคนนึงดาวสองดาวสองแล้วดาวสองแล้วโคตรแรง มันบวกกับระยะด้วยอ่ะมันถึงแบบมันยิงแม่นมากอ่ะก็บอกเนี้ย skin นี้สินะฮะ หืมได้ถาวรได้ได้ถาวรฟรีๆนะ มันจะมีแบบให้ login ไงแบบเล่นแล้วก็ login อ่ะผมได้มาฮะเอาเรียบร้อยเลย <laughs> ชนะเฉยเลยนะฮะ easy มาก easy game easy life มากเลยเพื่อนโอ้โหเนี่ย skin โคตรสวยมีแบบเป็นแสงออร่าสีฟ้าๆนะฮะ อืมเป็นแบบพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นได้ ผมได้ เอ็ม วี พี ไปจัดว่าเด็ดแล้วกี่ kill เนี่ย ได้มาว้าวสิบ kill สามสิบสอง damage สองพันหกร้อยสามสิบห้านะฮะได้อยู่นะ เพื่อนเราละกี่ kill เพื่อนเราได้มากี่คิวนะ เพื่อนเราได้มาประมาณสักสองคิวแล้วก็สามคิวแล้วก็ศูนย์คิวไอ้คนนั้นน่ะ <laughs> โอเคเพื่อน เราก็มาต่อกันอีกสักหนึ่งตาดีกว่าในคลิปนี้ต้องยาวๆไงแต่คลิปจะสั้นเกินไปนะมาเล่นปืน skin ปืนเทพๆทั้งกะทีนะฮะ อืม แต่ก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนระวัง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 หัวแตกนะ ทีมนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะฝั่งนั้นน่ะ หอนาฬิกาอีกแล้วเนี่ย แบบนี้เล่นจนชินแล้วอ่ะ เห็นคนตรงนั้นใช่หรือเปล่านะ ต้องดูต้องให้เขาเปิดนี่ไงเจอละ โอ้โห reloading พอดีโอ้โหรอดไปได้ไม่โดนว่ะวิ่งไวมาก โอเคลงเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วต้องไปบวกใกล้ๆแล้วไปฮะ แต่อย่าตายซะเองอะ <laughs> ถ้าเกิดตายซะเองนี่แบบโอ้โหโชว์โง่เลย เพื่อนเพื่อนตรงนี้เพื่อนโอ้โหไม่ไม่โดนโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเล็งได้กากมากตัวผมเนี่ย <laughs> นะฮะให้เพื่อนเราเอาตายแล้วเรียบร้อยอีกคนนึงอะ ยิงซ้ำมาเลยเอออีกคนนึงอะเพื่อนหลังบ้านไม่ใช่นะ มันอยู่ไหนอะไปไปยืนแบบโดศพกันเต็มเลยฮะแรงลงแรงลง ตายตายทีนี้แบบแรงลงนะฮะก็เต็มเลยเสียงอยู่ด้านบนปะเนี่ย คนหนึ่งอะเพื่อน อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะใครยิงอะไรกันนะเดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนอะเพื่อน อืมเอาใครใครโดดลงไปมันอยู่ด้านล่างเหรอ ล่างปะ มันไม่ใช่นะเพื่อนมันอยู่ไหน บนหรือเปล่าเนี่ย มันชอบอยู่บนหลังคากันไอ้พวกนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะชอบอยู่บนหลังคากัน แม่ง มันอยู่ไหนอะเพื่อนมันไม่มีเอ้ยจุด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 แดงๆโอ้โหบนหลังคาจริงด้วยเป็นลิงกันหรือไงเนี่ยพวกนี้อะตายไปแล้วโดนเพื่อนเรายิงเพื่อนเราโหดมากเลยอะ แต่นี้ผมไม่ต้องแบกแล้วมั้งให้เพื่อนเราแบกแล้วกันนะฮะรอบสองแล้วอู่เรือนะฮะแบบนี้แล้ว อู่เรืออีกแล้ว มาฟาร์มัสลูน่าไลท์มาแล้วกัน แล้วก็เกาะสักนิดสักเล็กน้อยนะฮะพูดติดขัดจริงๆว่าคลิปนี้ ตื่นเต้นมากอะได้เล่น skin ปืนเทพๆทั้งทีผมเพิ่งได้จับเป็นครั้งแรกนะ <laughs> แบบเพิ่งได้มีถาวรเป็นกระบอกแรกกระบอกอันนี้เลยเนี่ย ที่เพิ่มพวกดามง damage อะนะฮะแล้วก็ skin ที่มันสามารถถือในล็อบบี้ได้อะผมมีแค่กระบอกนี้กระบอกเดียวเป็นกระบอกแรกเลยนะเนี่ย จัดว่าภาคภูมิใจ <laughs> นะฮะสายฟรีสายฟรีสุ่มได้ฟรีนะฮะของของฟรีไงของฟรี เห็นละ โอ้ยหลบไปได้ มันอ้อมปะเนี่ย อ้อมปะอ้อมปะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนมาอยู่ด้วยกันด้วย เพื่อนระวังอย่าออกไปทางนั้นมัน มีคนอยู่หนึ่งคน เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งคนดีหลายแหละนั่นไงยิงมาแล้วฮึบหลบก่อนโดดหลบ ไปทันหรอกเพื่อนด้านบนด้านบน ทำอะไรหรอนายนี่ไงล่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งตัว เจ๋งไปเลย พันยาก่อนแล้วกัน นะฮะ เหมือนที่มีคนโดนตรงนั้นโอ้โหเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นเลยอะไหวปะเนี่ยเบอร์สองอะ ซ้ำก่อนละกันอย่าไปชุบอย่าไปชุบไม่ให้ชุบหรอก อย่าเข้ามานะเพื่อน นี่ไงล่ะเรียบร้อย double kill เอ้าเพื่อนเรา down แล้วไม่นะเพื่อน อีกสองคนอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนตรงเพื่อนเราแน่นอนเลยอะ โหไอคนนี้มันก็มากับผมเนี่ยสองคนนี้ไม่ไม่แยกกันไปกับเพื่อนวะแบบสองสองไงอยู่กันแบบสองคนสองคนแบบเนี้ย ในผมเห็นคนวิ่งแวบๆเนี่ยผมต้องดักฮะวงมันจะบีบทางใครวะเนี่ย แต่ประเด็นนะเกิดผมวิ่งเข้าไปที่ผมน่าจะโดนยิงนะนะ ต้องมีเชิงนะมีเชิงสักเล็กน้อยเพื่อนจะอย่าไปตรงนั้นมันมีคนอยู่ด้านหน้า เฮ้ยจะไปยืนอย่างนั้นดิแอบก่อนแอบก่อนแอบตรงผมด้วยนะ <laughs> ไม่แอบตรงผมด้วยนะโอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยเพื่อนไปบุกไปดิบุกไปเลย <laughs> เราไม่กล้าบุก เราไม่กล้าบุกไปอะเพื่อน บุกไปเลยนาย วงบีบทางใคร ลองดูก่อน ระวังนะเพื่อนระวังนะ เฮ้ยระเบิดมันปาระเบิดมานี่หนึ่งตัวตรงนี้ เจ็บนะอุ้ยอุ้ยวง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 ในโหมดนี้มันแบบสุดยอดมากลดไวมากเลือดอะ ฮึบหลบก่อน อีกคนนึงด้านข้างเลยนี่หว่าตรงนี้เลยหลังตรงนี้เลยข้างตรงนี้เลยนะ หวัดดีนายมาแลกกันหน่อยสินะฮะปืน เอส เอ็ม จี ปะทะกับปืน Assault Rifle แต่ปืน Assault Rifle ชนะว่ะ damage มันแรง <laughs> นี่ฮะมันคือปืนที่แบบปก skin ไงเกมนี้ ถึงแม้แบบจะโดนปืนอะไรมาชาร์จก็ตามเหอะถ้าเกิดยิงได้ก็ตายอ่ะ เอิม map นี้นะฮะ เอามาแล้วกันสองกระบอกแม่งเลย <laughs> สองกระบอกแม่งเลยแล้วกันนะฮะนี่ โอเคฮะ มามามา รอฮะรอฮะผมอัดตอนกลางคืนแหละตอนแบบเย็นๆนะยุงเยอะมากตอนนี้ยุงกัดแล้วเนี่ย <laughs> ต้องรีบอัดคลิปแล้วไป let's go ฮะ เดี๋ยวก่อนนะไปทางนี้ ขึ้นไปเลย อุ้ยติดอะไรเนี่ย มีคนบ้างมันเริ่มหน่วงๆแล้วว่ะ ตอนนี้คือเริ่มหน่วงแล้วว่ะเป็นอะไรเนี่ย frame rate ตก ไม่นะ ตรงนู้นหรือเปล่าไม่ใช่นะเพื่อน เฮ้ยด้านหน้า ต้องลงไปแล้วลงไปช่วยเพื่อนก่อนไปด้านข้างไม่มีนะ ไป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 วิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยนี่ไงหวัดดีหวัดดีนายวิ่งมาแบบตรงๆเลยเหรอนะฮะคนนี้ยิงซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอเคเรียบร้อยนะฮะตาย <laughs> โอ้โหไม่เร็วมากต่อไปคือเกมสุดท้ายแล้วนะฮะ มาสามรอบตัดสินโอ้โหอันนี้กะคาตูริสติวายก็ <laughs> เกลียดแบบนี้มากโคตรเกลียดมันขึ้นหลังคาได้อะ แม่งเกลียดคนที่มันเป็นลิงอะนะฮะมันชอบเป็นลิงอยู่บนหลังคา ด่านนี้ ทำไมต้องมาเจอกับด่านนี้ด้วยตัวเรา อือหือ มันต้องไปดักคนอยู่บนหลังคาแล้วงานเนี้ย โหถ้าเกิดมี scope สี่จะดีมากเลยมัน scope สองมันเล็งคนบนหลังคาไม่ค่อยชัดว่ะ <laughs> มันแบบมันเข้าไม่จังฮะมันต้องแบบคูณสี่ถึงเข้าแบบจังๆเลยอะ นี่หน่วงหน่วงนะหน่วงหน่วง โอเคฮะ ไปก่อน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  <laughs> ไปก่อนแล้วกันมันต้องมีคนอยู่บนหลังคาแน่นอนเลย ใครมันเดินตรงไปเนี่ยคนนั้นระวังนะ เฮ้ยโอ้โหนั่นไงมันโดดขึ้นไปแล้ว มันเป็นลิงแล้วเพื่อน เราเจอลิง กี่ตัวไม่รู้นะลิง ระวังนะ มันเป็นลิงอ่ะ <laughs> ฮึบไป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 โอ้มันชอบบนหลังคากันนะพวกนี้ นี่ไงหลังคาหลังคาเราก็แตกบนหลังคาดินะฮะอย่าไปอยู่บนหลังคาใจไหม นี่หนึ่งคิวหนึ่งคิวเจ๋งเจ๋ง ฮึบเพื่อนระวังนะเพื่อนใครมั่งดาวนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นเลย โอ้โหเบอร์หนึ่งตายไปแล้ว อีกสองคนเสียงใครเสียงเพื่อนตัวเองนี่หว่า โดดขึ้นไปบนหลังคาเพื่อนเราฮะเป็นลิงเหมือนกันเฮ้ยเจอแล้วไอ้วอลวางไป แม่งโดดไปด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหยิงไม่โดน เอ้ยอีกตัวหนึ่งนี่หว่าชิบหายละอึ๊บโอ้โหเกือบตายดีนะมีเกาะ ตั้งไว้ก่อนแล้วกันไม่มีเลือดแล้วไม่มีพยาบาลแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ได้ซื้อมาด้วยฮะ แต่ก่อนนะ อ้าวเพื่อนเรายิงตายไปหนึ่งตัวแล้วอีกคนนึงมันอยู่ตรงนู้นตรงบ้านหลังนู้นน่ะ ผมไม่กล้าลงไปว่ะเลือดผมโลอ่ะไม่ได้เลย เราห้ามลงเด็ดขาดนะเลือดโลเนี่ย ต้องรอให้เขาบุกเข้ามา เราให้เพื่อนเราเป็นตัวล่อ <laughs> แล้วกันนะฮะเพื่อนเราโลแล้วอ่ะอุ้ยใครล้มเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันวงมันวงเกือบเกือบ ล่างล่างล่างเออยิงมันเฮ้ย มันมีชุบชีวิตเออนั่นแหละเรียบร้อยที่ <laughs> โอเคฮะโบย่าด้วยเอามีการเต้นตรงหน้าศพไม่ค่อยกวนตีนเลยท่าเต้นแต่เนี่ยกวนตีนมากแต่ <laughs> โคตรกวนตีนอ่ะ เอาหูได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยว่ะกี่คิววะเนี่ย ห้าคิวยังได้ เอ็ม วี พี อีกเหรอซ้ำศพหนึ่ง damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เพื่อนเราได้กี่ kill กันบ้างเนี่ยฮะ โอเค เพื่อนเราได้สี่ kill สี่ kill สาม kill โอ้โห ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย